สวัสดีท่านผู้ชมก่อนลูก สวัสดีค่ะ น้องมะมุกรายงานตัวค่ะ น้องมะมุกคนป่วย น้องมะมุกคนป่วย มีแฟนใหม่อย่างเราอืม มีแฟนอย่างเราตั้งแต่เป็นแม่ลูกอ่อนมาเนี่ยอืม อืม มะมุก ไปจับจิ้งจกอีกแล้วเดี๋ยวโดนตี เดี๋ยวโดนตี หนูมีหน้าที่จับหนู ไม่ใช่มีหน้าที่จับจิ้งจกนะ นางมันร้ายของแม่อันนี้ นางมันร้ายของคุณแม่ หมาตัวนี้ ไม่ใช่แมวเขาเป็นหมา หมาตัวนี้หมาตัวนี้อะจริงจริงจริงอะจริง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 อะจริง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  สวัสดีค่ะ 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 หนูน้องมามุกคนเฉวยมาในทวนนะคะ นะคะ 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 หนาทำสองนิ้ว รักรักคุณแม่ดูดิ รักคักรักแน่พี่น้อง รัก รักรักรัก รักรักผุดเบิ้งเป็นหยอกคุณแม่ รัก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  คุณแม่หนีน้องมะมุกไปสามวัน กลับมาน้องมะมุกคางแอ่งแอ่ง พอคุณแม่กลับมาน้องมะมุกคางแหง่งแหง่งไม่ยอมหยุด ดูดิ รัก อย่านะ อย่าทำคุณแม่บาดเจ็บนะพูดนะ <laughs> ซ้ำไม่แก่ค่ะ มามุก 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 มามุกนั่นนั่นเห็นบ่ มามุก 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 มามุกมามุกทำอะไรตัวเองอ่ะอืม ทำอะไรตัวเองอ่ะเลียอะไรน่ะ อืมเลียอะไรน่ะ อ เบิ่ง ทำความสะอาดอีหยังเจ้าของน่ะนะ บ่แม่นไปหาผู้บ่าวมาติหนิง แม่ปล่อยออกไปอึตั้งแต่ตีสาม บ่แม่นไปลักไปหาผู้บ่าวติห อืม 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 ใส่ไม่ดี นิสัยไม่ดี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  ทิ้งแม่ไปหาแฟนเหรอ ทิ้งแม่ไปหาแฟนเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ทิ้งแม่ไปหาแฟนเหรอ ทิ้งแม่ไปหาแฟนเหรอ จะอีหยัง นี่มันสมัยแกะ อย่าเดี๋ยวแม่พุนรูให้ เออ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  ที่ไม่นิไม่เอา พังหมดแล้ว เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ขึ้นอะไรของขึ้นอะไรเนี่ยฮะ ของขึ้นอะไรฮะอุ้ยเนี่ย ของขึ้น ดู ดู ดูสะดีสะดิ่งอะไรอืม สุดีสุดิ่งอะไรอืม สุดีสุดิ่งอะไรอืม อืม อืมอืม เดี๋ยวจะผุนรูให้ อืม ตอนนี้หนูคันรูเหรอลูกหนูคันรูเหรอ อืมอืมอืม อย่าทำเสื้อผ้าแม่หนา อุ้ย พังลูกพังพัง อุ้ยอุ้ย กูได้ตีอยู่นี่ ปล่อย ปล่อยไม่ปล่อย ปล่อยไม่ปล่อย อย่าปล่อยไม่ปล่อย มก ปล่อย นั่น นิสัยเสีย เอ๊ะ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  อืม โอ้ย เอาเล็บเกาะ พังแล้วเสียฉัน นั่นมุนมัด มุนมัด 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 เป็นไร โอ้ยพี่น้อง ถ่ายน้ำกับบ่ทันพี่น้อง มา มานี่ นี่ เอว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  คันหูด้วยนะ มามาคุณแม่จะผุนรูให้มา มานี่มานี่เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะผุนรูให้ลูก เดี๋ยวเช็ดแผลก่อน เช็ดแผลก่อนลูกเช็ดแผลก่อน เช็ดแผลก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว หนูอย่าคันอีกนะลูกนะ ไหม มันจะหายแล้วนี่ พุนรู้พุนรู้ พุนรู้ พุนรู้พุนรู้มีแหงมีแหง มีแหงมีแหงลูกมีแหงมีแหง ไม่เจ็บไม่เจ็บ พุนรู้จะได้หายคันลูก เงียบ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  แป๊บนึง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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย แม่ยังทำไม่เป็น ทำไม่เป็นนะเนี่ยคุณแม่เนี่ย จะควรแม่นะลูก เงียบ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  แป๊บนึงแป๊บนึง นี่นี่นี่ ฉีดสเปรย์ก่อนแป๊บหนึ่งสเปรย์ก่อนนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งจริงๆแป๊บหนึ่งจริงๆเดี๋ยว สิปัววะเหรอฮะ อืมบาทที่นี่ คักบ่ เครียดให้คุณแม่แล้วเห็นบ่ เครียดแล้วไปนั่งอยู่นั่นน่ะ เครียดให้แล้ว มาตัวนี้